รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เอ็กโกกรุ๊ป บริษัทไทยชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ด้วยธุรกิจการกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีชั้นนำที่ครบวงจร ไทยออยล์ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา เราจะก้าวต่อไปเพื่อร่วมสร้างสรรค์คุณภาพในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคม ด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืน 60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ
ค่ะ
อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีคุณฤดีค่ะแล้วก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะ
อืม
วันนี้ก็เป็นเรื่องของพลังงานในต่างประเทศอีกแล้วนะคะ
โอ้โหวันนี้พาไปไกลมาก
ไปไหนอะไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนี่ไกลมากเลยใช่ไหมอืม
ไกลมากก็เป็นประเทศที่หลายๆคนแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะแบบ
ชอบนะ
เปิดประเทศให้แบบเดินทางไปได้สะดวกง่ายขึ้น
ไปเหมือนก่อนที่จะมีโควิดอะเนาะอืม
อ่าใช่เพราะว่าช่วงนี้เดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องไปกับคณะทัวร์
เหรอไปเองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปทัวร์ที่เขาขึ้นทะเบียนกับทางญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อ๋อเพราะว่าเขาจะตรวจสอบใช่ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหนยังไงเผื่อแบบมีเส้นทางว่าแบบ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วติดหรือไปติดจากใครจะได้รู้ว่ามาจากไหนอืม
อะไรใช่จะได้รู้ถูกต้องค่ะแต่ว่าถ้าใครยังไม่ไปตอนนี้มาดูรายการเราก่อนเราจะพาไป <laughs> ญี่ปุ่น
อ่ะ ไปญี่ปุ่นใช่ไหม เออนะคะ
อ่า
อ่ะแล้ว
แล้วก็ไปต่อที่ไหนดี
<laughs> เดี๋ยวไปดูนะว่าตอนนี้นะโอ้โหแต่ละที่เขามีการพัฒนาเกี่ยวกับ เครื่องยนต์ไฮโดรเจนสำหรับเครื่องบินว่า
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูว่า จะเป็นยังไงนะคะอ่ะคุณกัญญาก่อนเลยดีไหม
ค่ะ พาไปญี่ปุ่นก่อน
อืม
ใช่เพราะว่าเป็นประเทศที่แบบอยากไปแล้วนะคะ
<laughs>
ซึ่งทางโตโยต้านะคะเขาวางแผนค่ะที่จะเปิดตัวรถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับตลาดญี่ปุ่นในปีหน้านะคะ
อือฮึ
แน่นอนว่าใครๆก็ต้องรู้จักบริษัทโตโยต้า
โอ้ดังมากในบ้านเรา
นะคะ
ค่ะ
บริษัทโตโยต้านะคะเป็นผู้ผลิตรถยนต์พร้อมด้วยพันธมิตรอีก3รายนะคะได้แก่อีซูซุรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
อ่า ฮีโน่มอเตอร์สนะคะแล้วก็ Commercial Japan Partnership Technology Corporation นะคะเขาก็จะร่วมกันค่ะพัฒนารถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิงขนาดเล็กนะคะ
อ่า อือฮึ ค่ะ
โดยมีเป้าหมายที่จะเปิดตัวในญี่ปุ่นเนี่ยปีหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะอือฮึ
โดยตลาดที่เป็นไปได้สำหรับรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยอาจอยู่ในกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านสะดวกซื้อ
อือฮึ
ซึ่งทางโตโยต้าบอกว่ารถบรรทุกขนาดเล็กเนี่ยจำเป็นต้องขับรถทางไกลเป็นเวลานานหลายชั่วโมง
อือฮึ
เพื่อดำเนินการจัดส่งหลายครั้งใน1วันนะคะ
ค่ะ
โดยความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยอย่างรวดเร็วเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับรถยนต์ใช้งานในส่วนนี้
อือฮึ
คือใครก็ชอบแหละเติมเร็วใช้เวลาเติมแบบ
อ่า
เร็วเนาะสะดวก
อือฮึอือฮึ
ค่ะ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงนะคะเป็นการใช้ไฮโดรเจนที่มีความหนาแน่นสูง
ค่ะ
และมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นศูนย์ในขณะที่ขับรถ
อือฮึ
โดยโตโยต้านะคะเขาเริ่มพัฒนารถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยซึ่งเป็นการใช้ไฮโดรเจนจากถังผสมกับออกซิเจนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
1992 ก็ผลิตมานานแล้ว
นานมากนะนี่ปี2022แล้ว
ใช่แล้วก็ต่อมาในปี 2014 ทางโตโยต้าเนี่ยก็เปิดตัวรถยนต์ซีดานเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน
อืม อือฮึ
ที่ปล่อยน้ำออกจากท่อไอเสียเท่านั้น
ค่ะ
โตโยต้ายังมีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนารถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ
อือฮึ
รวมถึงรถบัสและก็รถบรรทุก
ค่ะ
แล้วก็นอกจากเซลล์เชื้อเพลิงแล้วเนี่ยทางโตโยต้าเองเนี่ยเขาก็มองหา การใช้ไฮโดรเจนเป็นในเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าการเปิดตัวรถยนต์นะคะเซลล์เชื้อเพลิงเนี้ยก็มีกำหนดการหลังเดือนมกราคมของปีหน้า
อือฮึ
แล้วก็จะมีการเปิดตัวรถบรรทุกเซลล์เชื้อเพลิงขนาดเล็กในจังหวัดฟุกุชิมะและก็โตเกียวก่อน
ฟุกุชิมะอืม ค่ะ
แล้วก็รถตู้ไฟฟ้าแบตเตอรี่เชิงพาณิชย์ขนาดเล็กที่พัฒนานะคะ
อืม
ก็บริษัททั้ง4เนี่ยเขาจะถูกใช้โดยพันธมิตรในโครงการทางสังคมในจังหวัดฟุกุชิมะแล้วก็โตเกียวด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ถึงแม้ว่าโตโยต้าเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนและขอโทษค่ะเชื้อเพลิงไฮบริดและไฮโดรเจน
อือฮึ
นะคะแต่ก็ยังพยายามที่จะสร้างความก้าวหน้าในตลาดไฟฟ้าแบตเตอรี่ด้วยที่ตอนนี้มีการแข่งขันกันสูงมาก
อือฮึ
นะคะแล้วก็ซึ่งทางบริษัทอย่างเทสลาเองแล้วก็โฟล์ควาเกนเนี่ยก็กำลังแย่งชิงตำแหน่งนี้กันอยู่
คือแข่งกันผลิตอะเนาะอืม
ใช่ค่ะซึ่งโตโยต้าบอกว่าก็ประสบปัญหามาจากการลงมาแข่งขันตลาดนี้แหละโดยในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะโตโยต้าเนี่ยได้มีการเรียกคืนรถยนต์ SUV ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วกว่า 2,000 คัน
อือฮึ
จากประเด็นเรื่องของความปลอดภัยก็มาพัฒนาก่อนให้แบบปลอดภัยเต็มที่
อือฮึ คือ อืม คือโตโยต้าเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาจะเก่งในเรื่องของการพัฒนาพวกเซลล์เชื้อเพลิงไฮบริดแล้วก็ไฮโดรเจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยอย่างในบ้านเราเนี่ย
อ่า
โตโยต้าฮอนด้าอย่างเงี้ยก็จะมีรถยนต์ไฮบริดเห็นไหม
ใช่
อ่าแต่ทีเนี้ยพอรถยนต์ไฟฟ้ากระแสมันมาเร็วใช่ป่ะ
แบบ 100%อ่ะเนาะอืม
อ่าคือบริษัทพวกเนี้ยนะไม่ใช่ว่าไม่มีเทคโนโลยีที่ทำได้นะ
ค่ะ
แต่เขาต้องพัฒนาเทคโนโลยีจนเกิดความมั่นใจก่อนเขาถึงจะเริ่มผลิต
อืม ค่ะ
แล้วพอจะผลิตปุ๊บสายการผลิตอ่ะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนไง
มันต้องเปลี่ยนค่ะ
เขาก็ต้องวางแผนแบบเป็นปีอ่ะ
อืม
แล้วประเด็นก็คือ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยที่ผ่านมาคือโตโยต้าเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะเป็นลายหลังๆเลยนะที่ออกมาประกาศว่าจะทำ
ค่ะ ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% เนาะอืม
รถยนต์ไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือเขาเนี่ยอยากจะเน้นไปที่ในส่วนของไฮบริดหรือไฮโดรเจนเนี่ยมากกว่าจริงๆ step มันก็ควรเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
จากน้ำมันใช่ไหมไปเป็นไฮบริดหรือไฮโดรเจน
อ่าเป็นไฮบริดก่อนใช่
เราก็ step ก้าวไปรถยนต์ไฟฟ้าแต่ทีนี้เหมือน step ตอนเนี้ยมันพยายามจะข้ามไอ้ตัวไฮโดรเจนเนี่ยไปที่รถยนต์ไฟฟ้าเลย
อืม ข้ามไฮบริดไป รถยนต์ไฟฟ้า 100% เลย
อันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย โดยความที่มันมาเร็ว
ค่ะ
บางทีเนี่ยเทคโนโลยีอ่ะบางอย่างมันยังพัฒนาไม่ทัน เราก็จะเห็นประเด็นหลายๆเรื่องนะในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
นะ
อ่า
ว่าที่โน่นที่นี่ก็มีเกิดเหตุแบบนู้นแบบนี้งั้นมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอีกเยอะแต่ต้องยอมรับนะว่าอย่างเทสลาอย่าง Volkswagen คือเขาอยู่ในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วเขาปรับตัวมาตั้งนานแล้วเทสลานี่เป็นเจ้าแรกเลย
อือฮึค่ะ อืม
แล้วก็ Volkswagen เนี่ยก็ออกมาประกาศตัวว่าต่อไปรถยนต์ที่เขาผลิตได้ในอนาคตจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ก็ว่ากันไปต้องใช้เวลาอีกหลายปีคุณกัญญา
<laughs> ค่ะ
ว่าพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะแต่ยังไงรถยนต์ไฟฟ้ามาแน่นอน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวที่ฉันพาไปดูอันนี้ดีกว่า พาไปดูบริษัท Rolls-Royce แล้วก็บริษัท EasyJet เนี่ยพอฟังชื่อปุ๊บก็รู้เลยเกี่ยวกับ
เครื่องบินแน่นอน <laughs> ค่ะ
เครื่องยนต์ของเครื่องบินแน่นอนนะคะ เขากำลังทดสอบเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปไฮโดรเจนสำหรับเครื่องบิน
โอ้ ค่ะอันนี้ขึ้นไปไกลเลยขึ้นไปดูเครื่องบินเลย
คืออย่างโรลส์รอยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นบริษัทด้านการบินแล้วก็อวกาศขนาดใหญ่
ค่ะ
เขาก็กำลังจับคู่นะกับสายการบิน EasyJet
ค่ะ
เพื่อพัฒนาแล้วก็ทดสอบเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปไฮโดรเจนสำหรับเครื่องบินนะคะ โดยทั้งสองบริษัทเนี่ยเขาจะร่วมกันทดสอบภาคพื้นดินต่างๆนะซึ่งคาดว่าจะเริ่มได้ในปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้แหละคือเขาบอกว่ามันจะแสดงให้เห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยมีศักยภาพในการขับเคลื่อนเครื่องบินหลายรุ่นตั้งแต่กลางปี 2030 เนี่ยเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
แล้วทางโรลส์รอยเนี่ย บอกว่า คือไอที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นคนละบริษัทกับ Rolls Royce Motor Car นะ คือ Rolls Royce อันเนี้ยคือเครื่องยนต์เครื่องบินไงแต่มันจะมีอีกบริษัทหนึ่งคือ
อ่า
Rolls Royce Motor Car อันนี้จะเป็นของ
อือฮึ
BMW เป็นเจ้าของ
อ่า ค่ะ
บางท่านพอบอก Rolls Royce ปุ๊บนึกว่าเป็น
นึกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันอ๋อไม่ใช่เนาะค่ะ
ใช่นะคะ ซึ่งอันนี้กลับเข้ามาที่ Rolls Royce ที่ทำอันนี้
ค่ะ
บอกว่า Rolls Royce เนี่ยเขาจะดำเนินการทดสอบแนวคิดเบื้องต้นของเครื่องยนต์ Rolls Royce โดยใช้เทคโนโลยีไฮโดรเจนในสหราชอาณาจักรในปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะดำเนินการทดสอบภาคพื้นดินอย่างเต็มรูปแบบเลยโดยใช้เครื่องบิน Jet Pearl 15 ที่มิสซิสซิปปี
อือฮึค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยเกิดขึ้นจากโครงการนี้มีศักยภาพในการขับเคลื่อนเครื่องบินขนาด EasyJet
ค่ะ
แล้วจากข้อมูลของศูนย์ข้อมูลเชื้อเพลิงทางเลือกของกระทรวงพลังงานสหรัฐนะคะ บอกว่าการใช้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานให้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันจะแตกต่างนะจากเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ซึ่งก๊าซจากถังผสมกับออกซิเจนเพื่อผลิตไฟฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
โดยยานพาหนะเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยจะมีการปล่อยไอน้ำแล้วก็อากาศอุ่นๆเท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้ปล่อยมลพิษอย่างอื่นไง
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้ไฮโดรเจนเป็นพลังงานให้กับเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยอันเนี้ยมันจะสามารถปล่อยก๊าซเรือนกระจกอื่นๆได้ แล้วแม้ว่าเครื่องยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยจะมีการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยใกล้ศูนย์นะคือแทบจะไม่ปล่อยเลยเนี่ย
อืมน้อยมาก
แต่ว่าสามารถผลิตไนโตรเจนออกไซด์หรือว่าน็อกได้ที่เราเคยได้ยินนะน็อกซอกอะไรพวกเนี้ยที่ปล่อยออกมาแล้วก็จะแบบเป็น
อือฮึ
มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทีนี้ผลกระทบของภาคการบินต่อสภาวะภูมิอากาศเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะ คุณเคยดูแผนที่ อากาศไหมแผนที่เดินทางเครื่องบินเนี่ยคุณเห็นว่าเวลาบินอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเครื่องบินเล็กๆๆๆบินอยู่ทั่วโลกเลยจนเหมือนเราแบบโอ้โหเขาจัดการจราจรทางอากาศยังไงอะเนาะ
เครื่องบิน ค่ะ อืม
ให้เครื่องบินเหล่านี้มันไม่
ไม่
บินชนกันอะไรอย่างเงี้ย
บินไปตามทางของตัวเอง
เพราะว่าโหมันบินกันเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งเครื่องบินเยอะใช่ไหมมันก็ใช้น้ำมันเหมือนกันไง
ค่ะ ใช
มันก็ปล่อยพวกมลพิษอะไรพวกนี้เยอะนะคะทีนี้กองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือว่าWorld
่
Wildlife Fund เนี่ยเขาก็บอกว่าอุตสาหกรรมการบินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในแหล่งที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่โตเร็วที่สุดนะ
ค่ะ
ของโลก ปริมาณการบินมันเยอะขึ้นไง
ใช่เนาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็การเดินทางทางอากาศเนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีการปล่อยคาร์บอนสูงที่สุดในปัจจุบันที่แต่ละคนสามารถทำได้
อืม
แล้วเมื่อต้นปีนี้เองนะทางบริษัท Airbus นี่บริษัท Airbus นี่ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ผลิตเครื่องบินเหมือนกันบอกว่าอุตสาหกรรมการบินเนี่ยอาจจะเผชิญกับอุปสรรคสำคัญนะถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการด้านการปล่อยคาร์บอนด้วยเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
โดยเครื่องบินไฮโดรเจนเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับระยะกลางแล้วก็ระยะยาวทำให้ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยทาง Airbus เนี่ยก็ได้ประกาศว่ากำลังเปิดตัวโรงงานในสหราชอาณาจักรซึ่งเน้นการพัฒนาด้านเทคโนโลยีไฮโดรเจน แล้วจะเห็นได้ว่าหลายๆบริษัทเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการบินเนี่ยเริ่มมาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีไฮโดรเจนเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
แต่ยังต้องมีการค้นคว้าอีกมากเลยเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีเนี้ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ เนาะก็ ต้องพัฒนากันไปอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวเนาะสำหรับเทคโนโลยีใหม่
นะคะ ก็แต่ดูโหเขาก้าวไกลมากเลยนะเขาก้าวไกลมากคุณกัญญา <laughs> คือ
ๆรอดูของเรา
แต่ว่าเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
มัน จะเรียกว่าเป็นไฟบังคับสำหรับทุกคนทุกประเทศเลยนะในการที่จะต้องแบบ ทำอะไรให้มันแบบปล่อยคาร์บอนน้อยลงอะไรเงี้ยปล่อยมลพิษน้อยลง
อืม ค่ะ
นั้นเขาก็คิดกันไปเรื่อยนะคะเราก็ต้องตามกันไปนะคะ
อ่ะ
เฮ้ยมีเรื่องใหม่ๆมาให้เราแบบติดตามได้อยู่เรื่อยๆเลยนะ
ใช่ พวกนวัตกรรมอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำ
อืมใช่
ประเทศไทยเราเองก็ต้องทำเหมือนกันนะคะกลับมาที่ประเทศไทยเรานะคะ
ใช่ อืม
ก็มีหน่วยงานที่ได้รับรางวัลนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
<laughs> อือหือ
ERC Sandbox นะคะซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากฟผ.
อืม
คว้ารางวัล Thailand Research Expo 2022 Award มาได้นะคะ
อืม
โดยคุณสมชายโชคมาวิโรจน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมนะคะเป็นผู้แทนของกฟผ.นะคะรับรางวัล Thailand Research Expo 2022 Award นะคะระดับ
อืม
Bronze Award นะคะจากโครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการพลังงานหรือว่า
อืม
ERC Sandbox นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกฟผ.เนี่ยทำ3โครงการ
อือหือ
ก็ได้แก่โครงการ TU EGAT Energy นะคะโครงการสีแสงธรรมโมเดลแล้วก็โครงการ
ค่ะ
NG Energy is Your นะคะ เพื่อศึกษาและก็ทดสอบนวัตกรรมการให้บริการพลังงานรูปแบบใหม่
อือฮึ อืม
ก็อย่างเช่นนะคะการศึกษาโครงสร้างตลาดซื้อขายไฟฟ้ารูปแบบใหม่
ค่ะ อือฮึ
การศึกษาโครงสร้างอัตราค่าบริการรูปแบบ Net Metering นะคะแล้วก็ Net Billing นะคะ
Metering อือฮึ อือฮึ
มีการศึกษาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงาน
ค่ะ อือฮึ
การศึกษาการจัดการระบบไฟฟ้าแบบไมโครกริดแล้วก็การศึกษารูปแบบธุรกิจใหม่ด้านพลังงานนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการทดสอบนวัตกรรม
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
การให้ข้อแนะนำแล้วก็หารือร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
รวมไปถึงเพื่อพิจารณาผลกระทบจากการปรับเปลี่ยนกิจการไฟฟ้าบอกว่า
ค่ะ
โดยให้คำนึงถึงประชาชนผู้ใช้ไฟเนี่ยเป็นหลัก
อือฮึ
และยังเป็นโอกาสนะคะในการนำร่องรูปแบบธุรกิจใหม่ๆขยายตลาดเข้าสู่ลูกค้ารายใหม่ในอนาคตด้วย
อือฮึ
พร้อมขับเคลื่อนเข้าสู่ประเทศสังคมคาร์บอนต่ำด้วยนวัตกรรมพลังงานอย่างยั่งยืนอีกหนึ่งประเทศ
อือฮึ
พร้อมมากนะคะ
ค่ะ อ่ะดิฉันปิดท้ายด้วยข่าวนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานปปชเนี่ยเขาได้มีการประกาศผลคะแนนการประเมินคุณธรรม
<laughs> ปปชนะ
แล้วความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2565 แต่เขาประกาศไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ซึ่งคุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยก็บอกว่ากฟผ.เนี่ยได้รับผลคะแนน ITA นะ 96.65 คะแนน
อืมค่ะ
ถือว่าอยู่ในระดับ Double A
ว้าว
ซึ่งระดับ Double A เนี่ยมันจะมีช่วงอยู่ระหว่าง 95 ถึง
<laughs> 100
100 คะแนน
ค่ะ
เพราะนั้นนับเป็นคะแนนสูงสุดของกฟผ.เลยนะที่ได้รับจากการเข้าร่วมประเมิน ITA ตั้งแต่ปี 2557
ค่ะ
แล้วการประเมิน ITA เนี่ยจะประเมินจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกและการเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมี10ตัวชี้วัดอะ <laughs> การปฏิบัติหน้าที่
อย่างเช่น อ่า
การใช้งบประมาณการใช้อำนาจอันนี้สำคัญมากเลยการใช้อำนาจ
ค่ะ ค่ะ อันนี้มาก
การใช้ทรัพย์สินของราชการ
<laughs> ค่ะ
การแก้ไขปัญหาการทุจริตคุณภาพการดำเนินงานประสิทธิภาพการสื่อสารการปรับปรุงระบบการทำงานการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็การป้องกันการทุจริตซึ่งผลประเมินเนี่ยมันสะท้อนออกมานะให้เห็นถึงระดับคุณธรรมแล้วก็ความโปร่งใสของหน่วยงาน ดิฉันชอบมากเลยประเมินคุณธรรมเนี่ย
เอาจริงๆบอกมาเนี่ยคือ10ตัวชี้วัดเนี่ยดิฉันมองว่าแบบสำคัญทุกตัวเลยเนาะ
แล้วทำยากด้วย
ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณอำนาจเนี่ยอันนี้เหมาะ
ทำยากเพราะมันต้องโปร่งใส
ต้องโปร่งใสค่ะ
มากๆอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวเนาะ
นั่นก็เป็น ใช่เรื่องราวดีๆถูกแล้วนะคะ
ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปอย่าลืม
ค่ะ
ติดตามดูเราสองคนนะคะ
<laughs>
ผ่าน Facebook Live นะคะวันจันทร์กับวันพฤหัสบดี
ค่ะ
แล้วก็ยังมี YouTube Channel ด้วยนะคะก็มีวันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์นะคะก็
อือฮึ อ่า
เวลา 1 ทุ่มเนาะ
แล้วก็มี Facebook Instagram Facebook Fanpage ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ www.energytimeonline.com www.thainews-online.com
ค่ะ
และอย่าลืมพอดแคสต์ของเรานะคะ Energy Time Online ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้ลืมไม่ได้ ค่ะ
Apple Podcast SoundCloud แล้วก็ Spotify ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
ด้วยธุรกิจการกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีชั้นนำที่ครบวงจร ไทยออยล์ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมา เราจะก้าวต่อไปเพื่อร่วมสร้างสรรค์คุณภาพในการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคม ด้วยพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ยั่งยืน 60 ปีไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เอ็กโกกรุ๊ป บริษัทไทยชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า